เจ้าหนูมาท่านเคยกินนะจ๊ะเห็ดตัวนี้ ลองเบิ่ง
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเสาร์นี้ก็เฮ็ดขมเด้อค่ะ มึงก็นี่ค่ะพี่น้อง อีบ พอดีเลยค่ะกับหนอใหม่ที่หนุ่ยได้มาเมื่อวาน นี่ค่ะ แต่ว่า มื้อนี้หนุ่ยสิบ่เก็บเด้อค่ะหนุ่ยสิให้สาวนุ่นช่องบ่าวต่ำสาวนุ่นเพิ่นเป็นผู้เก็บ เพราะว่ามือใหม่อยากเก็บเฮ็ดแล้ววะนวล สวัสดีค่ะ หูกับบ่ค่อยดีเด้อค่ะนางนี่อืมฝากช่องบ่าวต่ำสาวนุ่นไว้ในอ้อมใจน้ำแน่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ยะ นี่ งามบ่
งาม
เอออ้าวพี่ให้เก็บ พี่บ่เก็บดอก
โอ
โอ้ยเผย้เห็ดกระหมวกมันหลุดยะโอ้มีหอดกิ่งกือ
อยู่เป็นกลุ่มเลยพี่น้อง
กิ่งกือมากินมัน
เห็ดขมเห็ดขม เห็ดขมจ้า
เก็บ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  ก่อนที่พี่น้องสิมา นี่พี่น้อง ยิบงามคักงามแน่ยะ ถ่ายรูปไว้ก่อน
หมานหมาน
อ้าวยิ้มหนึ่งสองสาม action นี่ งามคักพี่น้องเอ้ย อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ไปให้น้องนุ่น เฮ้ยยะ พ่อแต่ข้าเขียวด้วยค่ะ เฮาบ่เอาคนอื่นเขาก็มาเอาคือเก่าแหม ก็สั่นเฮาเอาดีกว่า พี่น้องเฮ็ดจมูกหมูค่ะเต็มเลย อันนี้เดี๋ยวสิให้น้องนุ่นเป็นคนเก็บเด้อค่ะ เฮ็ดพวกนี้หนุ่ยบ่เก็บดอกมึงพี่น้องงามบ่คะ แล้วก็สิเอาไปก่อยให้ หมูไอ้นุ่นมันกิน มึง อีพี่น้องยะ บ่อึดบ่อยากพุ่น บ้านเพอเวอร์ อ้าว เฮ็ดตัวนี้มันเป็นตาหยานเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปจักข้าวหนึ่งนี่มันสิออกหนามได้ บางคนเขาก็กินดิบได้พี่น้อง เพื่อนี่หนูสิเก็บลงไปฝากผู้เพิ่นที่กินดีๆเด้อค่ะ ผู้อยู่บ้านผือเพิ่นกินดีๆนี่ก็มีเด้อค่ะเพิ่นเคยกินอยู่เพิ่นว่า แต่จังว่าล่ะค่ะเฮ็ดพวกนี้ถ้าคนบ่เคยกินก็บ่หารกินได้เกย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 มึงพี่น้องเป็นหยีๆอยู่ นี่ เอ้ย ดอกบานใหญ่คักพี่น้อง ขาวจั่วเลยข้างใน ออกน้ำได้มาเนี่ย เนี่ยกับบ่หารบ่ายหรอกพี่น้อง ว่าแต่บ่ายไข่หำเด็กหน่อยเล่น นี่ค่ะ
หลายโผล่แม่นบ่
อย่าว่าเห็ดเถอะเว้ยเบิ้งพี่น้องไปตุ้มๆอยู่
จมูกหมูนะ
จมูกหมู เต็มเลยค่ะ อีพอเก็บก่อนแหละ เออ อีหลาเอากระตามาให้พี่นะ ใส่น้องก่อนเด้อพี่น้อง อีพอพี่น้องเอ้ย เก็บลงไปนี่ยายมีดาเด้อค่ะเก็บมายังแล้ววะเด้อ พี่น้อง นี่ อีพี่นี่สิเห็ดเห็ดจมูกหมูบ่ แต่ว่าจังหวะผู้บ่เคยกินกับบ่อยาก อยาก มันเป็นหยุยหยุยแล้ววะ
คือวุ่นนี่
คือวุ่น หลายแหงพี่น้องเอ้ย เก็บมวนคืออย่างนี้มันนิ่ม <laughs> ผู้เป็นกินดิบนี่หลงป่ายามหลงป่าเก็บเห็ดตัวนี้กินแทนน้ำด้วยค่ะเนี่ย พ่ออีแม่กู เห็นหลายช่องเขาก็เริ่มเห็ดกินกันแล้วเด้อค่ะเห็ดตัวนี้ หลายช่อง
เห็นเสือ
อ่าพี่น้อง ไปอีกแล้ว นั่นค่ะ โอ้ยอ่ะ เปิดขึ้นก่อน เฮ้ยมาเก็บเห็ดให้แน่นุ่น
ฮะ
มาเก็บเห็ดให้แน่นี่ มึงพี่น้อง หลาย พี่น้อง เก็บเห็ดเขาไข่อีกแล้วค่ะ ดอกงามงาม อืมดอกข้าม
จะได้เอาหมอนมาถึง
นี่ค่ะ
อยู่บ่สาวหนู เสียงม่วงเห็นบ่พี่น้อง
อืม ป๊าดพี่น้อง ดอกนี้พี่น้อง
ใช่พอมีเลย
นี่ ถ่ายรูปกันเด้อ หนึ่งสองสาม งามเนาะ ไปไปนำกัน
เปื่อยว่ะ
นี่ค่ะ มากันน้องนนท์กับบ่ทนได้ตกใจมันเด้อค่ะ เดี๋ยวมันก็ห้องวากวากวากขึ้นมันก็จอบเฮ็ดมันอยู่เด้อค่ะพี่น้อง อีน้องนนท์ นี่ ขอของพี่นี่ค่ะของงาม พี่น้อง ดอกคู่พี่น้อง ขาวๆนี่เสือเห็ดเด้อค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นเสือเห็ดอีหยัง ขาวเต็มเลยค่ะพี่น้องมึง อากาศช่วงนี้ก็ค่อนข้างร้อนเด้อค่ะ อืมพอแต่ดอกบานพี่น้อง บานแข็งอยู่นะ อืมดอกนี่ อืม น่ะ โอ้ขา สวัสดีครับหน่อยพ่อใหญ่ มุมนี้ทำไมมืดจังเลยครับ
ลุย
มาหอนเฮือนแล้วค่ะพี่น้อง
ลุย
แม่กสิตัดขาเห็ดขม
ลุย
ส่วนนี้คือเห็ดเขาไข่นะคะ จุ่มๆงามๆเลย
ลุย
อะไรลูก
แบบ ใจ
อุ้ยทำไมมุมนี้มันมืด
แบบนี้
เดี๋ยวแม่ปาด แม่หามุมใหม่ก่อนน้องมืดมากเลยโอ้ยเฮียว่าวเป็นหลายถอดจัดเอ้ย เฮ็ดอีหยังนั่น อย่าเอามาให้แม่ถอดเดี๋ยวแม่เฮ็ดเอง ยับไปแน่ให้นางน้ำแน่ โว้ย อย่าไปเฮ็ดเฮ็ดแม่ได้น่ะแม่สิเอาไปขายได้น่ะ แม่จะไปขายซื้อนมให้เด้ เข้าใจบ่
ใกล้
เข้าใจกับห้ามเจ้าของห้ามตัวเองว่าอย่าเล่นของแม่ มาทำเห็ดอันนี้แทน มาทำเห็ดขมแทนนาน น้ำเฮียอีก อู้ใหญ่นี่ ดอกเข็มกะโอ้ดอกเข็มอะไรเห็ดขมกะกำลังออกเด้อค่ะดอกตะมุตะมิหนุ่ยบ่ได้เก็บมาหลายเพราะว่ามันบ่ทันใหญ่ ให้มันใหญ่ก่อนค่ะ เห็ดน้ำเฮียพี่น้อง โอ้ โอ้ เสื้อไผนั่น
ต่อ
เสื้อไผ
ต่อ
เสื้อใคร
ต่อตับ
แล้วจัดทำไมมาเช็ดล่ะลูก มันจะไม่สกปรกเหรอ อ้าวทำเห็ดช่วยแม่ เก็บออกมา เก็บเห็ดออกมาวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวแม่นุ้ยจะตัดขามัน วางดีๆ โอ้ซอยกันเห็ดงานได้ไหมโตกสิถากินแต่นมอย่างเดียวแต่จังได
หน่อยบ้า
เออเก็บมาครับ
ที่
กินข้าวหรือยัง
กัน
น้องแจ๊สเปอร์กินข้าวหรือยังครับ บักอาจัด
กินข้าว
เออเรียกน้องจัดเปอร์ไม่หันต้องเรียกบักอาจัดวางเบาๆครับเดี๋ยวมันพังมันพังแล้วขายไม่ได้นะ
บ้า
ไม่ได้ตังนะ เอาวางดีๆครับ แม่หนุ่ยเสียวแกงใส่หน่อใหม่ที่ไปซับมาเมื่อวานนะคะพี่น้อง
อะไรบ้า
อะไรโอ้ no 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 no.